มันมี หมู่บ้านหม่องหนึ่ง ชื่อว่าหมู่บ้านมะจะละ ซึ่งอยู่บริเวณเมืองราชคฤห์แคบแคว้นมคธเนาะ มีกลุ่มบุคคลผู้บำเพ็ญประโยชน์อยู่กลุ่มหนึ่งเป็นผู้ชายล้วนๆจำนวน33คน มคมานพเนี่ยเล่าเป็นหัวหน้ากลุ่มของ33คนนั้น เป็นชาวบ้านมะจะละเกิดในตระกูลเศรษฐีเล่าเป็นคนใจบุญมักซอยเหลือผู้อื่นเสมอ มคมานพเล่าเป็นคนรูปหล่อ มีภรรยาถึง4คนคนนะคนหนึ่งชื่อว่าสุตัมมาคนที่สองชื่อว่าจิตตาคนที่สามชื่อว่านันทาและก็คนที่สี่ชื่อว่าสุสาดา หลังจากที่มีครอบครัวมีบุตรธิดาสืบตระกูลแล้วมคมานพเล่าก็ขวนขวายในการให้ท่านรักษาศีลนอกจากนั้นก็ยังได้ชักชวนผู้อื่นให้ร่วมเฮ็ดร่วมทำนำ ที่หมู่บ้านมะจะละมีครอบครัวใหญ่ฐานะดีอยู่33ครอบครัวซึ่งรวมทั้งครอบครัวของมคมานพนำ ครอบครัวเรานั่นก็ใกล้ชิดสนิทสนมกันหลาย คราวที่หมู่บ้านจัดงานหรือว่ามีกิจกรรมต้องเฮ็ดต้องทำร่วมกันก็สิมากันพร้อมที่กลางหมู่บ้าน เมื่อหนึ่ง ที่หมู่บ้านมีงานเนาะผู้คนจากครอบครัว33ครอบครัวนั่นก็ได้มาร่วมงานกันอย่างพร้อมนะขณะที่กำลังจับกลุ่มยืนคุยกันอยู่นั่นมคมานพเพิ่นก็เอาเท้าเกลี่ยดินตรงที่ยืนอยู่จนกระทั่งราบเรียบเฮ็ดให้หมู่คนหนึ่งที่อยู่ในจำนวนนั้นมายืนอยู่นำมคมานพก็ถอยไปยืนอยู่อีกหม่องหนึ่งแล้วก็เฮ็ดจังซี่คือเก่าคุยกันไปเอาเท้าเกลี่ยหม่องที่ยืนให้มันราบเรียบและก็เป็นคือจังกับ ที่เฮ็ดมากก็คือว่ามีหนึ่งในจำนวนนั้นขยับมายืนอยู่นำมคมานพ เพิ่นคิดได้บอกว่า ทุกผู้ทุกคนเนี่ยมักความร่มรื่นรื่นร่มตัวเนี่ยทุกผู้ทุกคนชอบความสะอาดร่มรื่นตัวว่าซั่น ต่อมาก็เลยได้สร้างปะล่ำขึ้นไว้ในกลางหมู่บ้านเพื่อให้คนทั้งหลายที่ผ่านไปผ่านมาได้เข้ามาแวะพักเมื่อมีคนมาแวะพักหลายขึ้นเขาก็เลยสั่งให้รื้อผามรื้อปะล่ำออกและก็สร้างศาลาขึ้นแทน ศาลาหลังนั้นแน่นหนาแข็งแรงมีแผ่นกระดานสำหรับร่องนอนและก็มีที่นั่งปูไว้พร้อมเลยทั้งมีตุ่มน้ำใส่น้ำไว้ให้ดื่มให้กินเวลาหิวกระหายพร้อม มัคคมานพบำเพ็ญประโยชน์อยู่ยาวนานและก็ต่อเนื่อง จนกระทั่งผู้ชาย32คนจากครอบครัว32ครอบครัวนั้นเห็นคุณค่า ก็เลยอาสามาร่วมงานนำมัคคมานพก็บ่ขัดข้องแต่ว่ามีเงื่อนไขขอให้รักษาศีลห้านำซึ่งปรากฏว่ามานพ32คนนั้นยินดีรับเงื่อนไข และก็นับตั้งแต่นั้นมาทั้ง33คนก็ได้ร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์แก่หมู่บ้านของตนเอง งานสาธารณประโยชน์ที่ผู้ชาย33คนร่วมกันเฮ็ดกันทำนั่นก็คือย่ำเช้าตื่นขึ้นมาพวกเขาก็สิถืออุปกรณ์บ่ว่าสิเป็นมีดเป็นขวานและก็เครื่องทุบดินหินไปสำรวจเบิ่งสถานที่ต่างๆถ้าแม่นว่าพ้อว่าหม่องใดเป็นที่ลมหรือว่าเป็นที่ลมลึกก็สิซอยกันทุบหินและก็กลิ้งไปถมบริเวณหม่องนั้นหม่องใดมีกกไม้ขึ้นขวางหยวดย่านพาหนะก็สิซอยกันตัดถิ้มหม่องใดเป็นที่ขรุขระก็สิซอยกันเกลี่ยให้มันราบเรียบ หม่องใดเป็นโคนเป็นตมก็สิซอยกันสร้างสะพานให้คนหรือว่าสัตว์ย่างขาม ทั้งยังได้ซอยกันขุดสระน้ำเพื่อให้คนและก็สัตว์ได้ใช้ดื่มกิน และก็สร้างศาลาให้คนได้มาพักได้มาอาศัยนอกเหนือจากนั้น ทานศีลที่เคยบำเพ็ญมากก็ยังคงเฮ็ดคงทำอยู่อย่างต่อเนื่อง นอกจากชักชวนเพื่อนบ้าน32คนให้บำเพ็ญประโยชน์และก็ให้ทานรักษาศีลแล้ว มัคคมานพนี่ก็ยังชักชวนชาวบ้านมัจจละทั้งหมด ได้ให้ทานและก็รักษาศีลนำ ยกเว้นหัวหน้าหมู่บ้านตอนนั้นที่เขาบ่สามารถชักชวนได้ บ่หนำซ้ำก็ยังตั้งโตเป็นปฏิปักษ์ต่อมัคคมานพอีกนำ หัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยเพิ่นคิดแค้นอยู่ในจิตในใจว่าโอ้มันสิเฮ็ดให้เฮาลำบากได้เนี่ยเมื่อก่อนชาวบ้านเข้าป่าล่าเนื้อและก็ต้มเหล้ากินกันเฮาเองก็สุขสบายได้กินทั้งเหล้าทั้งเนื้อชาวบ้านนำมาเป็นของกำนัลให้เฮาเพราะโหว่าเฮาเนี่ยมักชอบ และก็ต้องการเอาใจเฮาแต่ว่าตอนนี้เจ้ามัคคมานพมาส่วนชาวบ้านให้รักษาศีลให้เลิกละฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเฮาก็เลยปล่อยอดทั้งเหล้าทั้งเนื้อว่าซั่น หัวหน้าหมู่บ้านก็เก็บความแค้นไว้เต็มอกเลยหาทางแก้แค้นอยู่ตลอดเวลา และในที่สุดจะมาพ้อทางแก้แค้น ก็คือจังไหนก็คือว่าเพิ่นผู้เป็นพ่อบ้านเนี่ยเขาไปเฝ้าพระเจ้ามคธและก็กราบทูลรายงานตามแผนที่วางไว้ บอกว่าขอเดชะเด้อข้าหน่อยระยะนี้หมู่บ้านมัจจละของข้าพระองค์เนี่ยบ่สงบสุขแล้วข้าน้อยว่าซั่น พระเจ้ามคธ พ่อได้ยินผู้ใหญ่บ้านเว้าจังสั่นก็ถามยังสนจิตสนใจบอกว่าเป็นหยังล่ะมันเป็นอีหยังล่ะว่าซั่น โอ้ยตอนนี้โจรชุกชุมเหลือเกินเจียวป่นเจียวขาเจ้าบ้านบ่เว้นแต่ละมือแต่ละเว้นขน้อย ผู้ใหญ่บ้านกราบทูลยังหนักแน่น เอ้าถ้าเป็นอย่างสั่นเป็นหยังเจ้าบ่จัดการปราบปรามแล้วว่าซั่น โอ้ยว่าซั่นข้าน้อยก็คิดสิปราบปรามอยู่แต่ว่าควรสิได้รับพระราชานุญาตจากพระองค์สักก่อนข้าน้อยว่าซั่น พระเจ้ามคธก็เลยบอกว่าเอ้าตกลงตกลงเฮาอนุญาตไป เจ้าไปจับโตมันมาให้เฮาเบิ่งหน้าแน่จักหน่อยที่ล่ะไอ้โจรไอ้ขโมยน่ะไปจับมาว่าซั่น เมื่อได้รับราชานุญาตแล้วหัวหน้าหมู่บ้านก็ฟ้าวไปดำเนินการทันที โดยตั้งข้อหามัคคะมานพและกับหมู่อีก32คน ว่าเป็นโจรและก็สั่งให้บริวารจับโตมัดแขนไขว้หลังนำไปเข้าเฝ้าพระเจ้ามคธ พอเข้าเฝ้าหัวหน้าหมู่บ้านเพิ่นก็เว้า กราบทูลด้วยความภาคภูมิใจบอกว่าขอเดชะขอเดชะข้าพระองค์จับโจรมาได้แล้วข้าน้อยข้าพระองค์จับโจรมาได้แล้วว่าซั่น ดีดีจับมาได้และบ่ดีดีว่าซั่นพระเจ้ามคธจะตัดชื่นชมและโดยที่ยังบ่ทันได้สอบสวนถึงความผิดของผู้ชายทั้ง32คนนั้น เพิ่นก็สั่งให้ลงโทษทันทีเอามันให้บุละไปให้สร้างเหยียบตายซะว่าซั่น เพิ่นก็สั่งแบบเฉียบขาดเลย นับแต่มือที่ถูกจับมาจนถึงมือที่ถูกสั่งประหารชีวิตมัคคะมานพบ่ได้รู้สึกตกใจย่านตายเลยแม้แต่น้อย เพราะเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของตนเอง ขณะที่ถูกพาโตไปสู่ที่ประหารเขาก็ได้เตือนหมู่ทั้ง32คนให้ระลึกถึงความดีที่ได้สั่งสมมา และก็ให้แผ่เมตตาให้แก่หัวหน้าหมู่บ้านผู้เกิดร้ายนำ พระเจ้ามคธผู้สั่งให้ประหารชีวิตและก็สร้างโตที่สิมาเหยียบรวมทั้งแผ่เมตตาให้โตเองอย่างเสมอภาคกันหมู่ทั้ง32คนก็เฮ็ดตามที่มัคคะมานพเขาแนะนำ เพชฌฆาตก็นำโตมัคคะมานพและก็หมู่ร่วมงานไปให้นอนร่วมกันที่พระลานหลวงและก็เอาเสื่อลำแพนมาคุ้มพอได้เวลาประหารก็ปล่อยสร้างออกมาให้เหยียบมัคคะมานพและก็หมู่ร่วมงานต่างกับแผ่เมตตาอยู่ตลอดเวลา อานุภาพของเมตตาส่งผลให้สร้างบ่กล้าเข้าใกล้แม้สิตึกใสให้เข้าไปก็ต้องพังงะกลับและก็ฮ้องเสียงหลงแลนหนีตะเลิดเปิดเปิงหนีไปเมื่อสร้างเสือกแรกเฮ็ดบ่สำเร็จเพชรฆาตก็ให้นำสร้างเสือกอื่นมาเฮ็ดหน้าที่แทนผลปรากฏจะออกมาคือเก่าก็คือสร้างขาบ่ได้แม้สินำสร้างเสือกแล้วเสือกเล่าก็บ่สำเร็จผลคือเก่า จนเพชรฆาตก็อ่อนใจและก็นำความไปกราบทูลพระเจ้ามคธให้ได้สุโอ้ได้ทราบ พระเจ้ามคธคิดแล้วก็บอกว่าโอ้โจรพวกนี้มันคือสิมีของดีอยู่ที่โตมั่งว่าซั่นพอคิดจังสั้นก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจค้นตามโตของมัคคะมานพและก็หมู่ร่วมงาน เจ้าหน้าที่ก็รายงานบอกว่าบ่มีก็หน่อยบ่มีของดีอีหยังเลยว่าซั่นหลังจากที่ตรวจค้นแล้วโอ้หรือว่ามันไล่มนต์ว่าซั่นพระเจ้ามคธก็คิดแล้วก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ถามเอาความจริงจากมัคคะมานพและก็หมู่ร่วมงาน มัคคะมานพ พ่อบอก ว่ามันไล่มนต์บอกว่าซั่นเราก็ยอมรับบอกว่าแม่นพวกขน้อยพวกข้าพเจ้านี่ไล่มนต์เจ้าหน้าที่ก็นำความที่มัคคะมานพยอมรับนั่นไปกราบทูลให้พระเจ้ามคธได้ทราบพระเจ้ามคธก็สนจิตสนใจก็เลยสั่งให้นำโตมาเข้าเฝ้าทั้งหมดและก็บอกให้ไร่มนต์ให้เพิ่นฟัง มัคคะมานพก็เลยได้กราบทูล บอกว่าขอเดชะพวกข้าพระองค์เนี่ยบ่ได้ไร่มนต์อีหยังดอกนอกจากเฮ็ดความดีว่าซั่น ข้าน้อยเนี่ยบ่ได้ไร่มนต์อีหยังนอกจากการเฮ็ดการทำความดี พวกโตเฮ็ดความดีอีหยังว่าซั่นพระเจ้ามคธก็เว้าเสียงแข็งเลย ก็คือ นี่ล่ะจังซี่ล่ะข้าน้อยนี่เฮ็ดคุณงามความดี พวกเจ้าเฮ็ดความดีอีหยังยังพระเจ้ามคธก็ยังเสียงแข็งบอกว่ามีบอกพวกโจรยังโตสิมาเฮ็ดคุณงามความดีเนี่ยมันบ่แม่นดอกว่าซั่น มัคคะมานพก็เลยกราบทูลบอกว่าขอเดชะพวกข้าน้อยเนี่ย ได้เฮ็ดความดีอีหลีขอพระองค์โปรดตั้งจิตตั้งใจได้ฟังเด้อ ข้าน้อยนี่สิเล่าถวายดอกว่าซั่น จากนั้นก็ได้เล่าให้พระเจ้ามคธฟังบอกว่าพวกข้าน้อยทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้รักษาศีลบ่ฆ่าสัตว์บ่ลักทรัพย์บ่ประพฤติผิดในกามบ่เว้าขี้ตั๋ว บ่ดื่มน้ำเมามีแต่เจริญเมตตาให้ท่าน ถากถางทางยางให้มันลาบเรียบเพื่อให้คนและสัตว์ย่างไปมาได้สะดวก ขุดน้ำบ่อก่อศาลาขุดสระน้ำเพื่อให้คนและสัตว์มีน้ำไว้ดื่มได้กินสร้างศาลาเพื่อให้คนได้อาศัยแวะพักพวกข้าน้อยนี่เฮ็ดความดีจังซี่ละเสมอมานี่ละคือมนต์ที่พวกข้าน้อยร่ายอยู่ท่องอยู่สาธยายอยู่ในชีวิตประจำมื้อประจำเว้นแต่แม่นพวกข้าน้อยที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกโจรก็เป็นโจรจังซี่ละข้าน้อยเอ้ยแต่ว่าบ่ได้เป็นโจรไปปล้นฆ่าไปเฮ็ดให้ผู้อื่นเดือดร้อนอย่างที่ถูกกล่าวหาดอกข้าน้อยว่าซั่น พระเจ้ามคธพ่อได้ฟังก็อุทานออกมาบอกว่าอ้าวอ้าวจังซั่นพวกเจ้าก็บ่แม่นโจรน่ะติเนี่ยว่าซั่น แล้วก็หันมาตวาดใส่หัวหน้าหมู่บ้านโตเนี่ยเจ้าเนี่ยมันใส่ร้ายเขาได้เนี่ยว่าซั่น หัวหน้าหมู่บ้านก็รับยังคนจนแต้มบอกโอ้ยข้าน้อยโดยข้าน้อยว่าแต่ก็บ่ไหวทุนขอความเห็นใจจากพระเจ้ามาคตโดยเผลอเราเรื่องเล่าการเสียผลประโยชน์ของตนให้ได้รับทราบ พระเจ้ามาคตกลิ้วหัวหน้าหมู่บ้านโอ้ยเจ้านี่เลวหลายโตนี่เลวหลายเฮาตั้งเจ้าให้เป็นผู้ปกครองคอยดูแลความทุกข์ความสุขของเจ้าบ้านแทนเฮาแต่ว่าเจ้ากลับใส่อำนาจที่มีอยู่ไปเบียดบังหาผลประโยชน์ใส่ตนและก็ไปเบียดเบียนชาวบ้านให้เดือดร้อนเจ้านี่เฮ็ดความชั่วมาหลายแล้วจึงควรได้รับผลตอบแทนให้มันสะสม นับต่อไปนี่เฮาขอปลดเจ้าออกจากตำแหน่งและก็แต่งตั้งมัคคะมานพเป็นหัวหน้าหมู่บ้านแทนเจ้าเด้อและเจ้าพร้อมด้วยลูกเมียก็ต้องมาเป็นทาสรับใช้มัคคะมานพนำไปกัน นับตั้งแต่นั้นมามัคคะมานพก็ได้เป็นหัวหน้าหมู่บ้านมะจะละโดยมีหมู่ร่วมการร่วมงานทั้ง32คนเป็นผู้ซอยเหลือตั้งหมดยังคงตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์คือเก่าคือเดิมจนตลอดอายุไขออกสัญญาย่อมโซโปโซกันนิทานเรื่องนี้นี่จบลงแก่งสี่ นิทานเรื่องนี้มันสอนอีหยังออกสัญญาย่อมก็ล่องนำไปคิดเบิ่งเด้อ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนเฮ็ดคนทำคุณงามความดีนั่นแม้สิมีอุปสรรคขัดขวางแต่ว่าถ้าบ่ท้อถอยยังคงมุ่งมั่นเฮ็ดความดีต่อไปก็สามารถเอาชนะอุปสรรคได้ในที่สุดและผลแห่งความดีก็สิตอบสนองอย่างเต็มที่คือจังกับมัคคะมานพและกับโมความงานได้รับผลแห่งความดีหลังจากผ่านอุปสรรคไปได้นะเห็นบ่ล่ะนิทาน